นะครับ นี่ครับเพื่อน กัดไหม โอ้โอ กัดไหมเอ่ย นี่นะครับ ละลายเข้ากันดีเลยนะครับเพื่อน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเส้นลวดแบบนี้นะครับ สายไฟแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนะครับเพื่อน น้ำยาก็ประมาณนี้ น้ำยาประสานนะครับเพื่อน นี่ เนี่ย ดูนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ไหลเข้าไปเลย เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ปากจระเข้ จระเข้ ติดไว้เลยนะครับ แล้วก็เสียบ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ หรือว่าท่านผู้ชมทั้งหลายเหมือนเดิมนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ผมมาเรื่อยๆ นะครับ ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่ยังไม่รู้หรือว่าความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับ หัวแร้งหรือว่าการบัดกรี ตะกั่วกับสายไฟแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อน วันนี้ก็จะมา <coughs> บอก อีกทักษะอีกนิดๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่ผมได้ทำมาหลายๆปีนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ มีเพื่อนท่านหนึ่งทักมาถามหรือว่า ทำยังไงนะครับเพื่อนๆที่จะ ให้มันบัดกรีได้ติดง่ายและก็สวยงามเนาะเพื่อนๆเนาะผมก็เลยว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ทำคลิปสำหรับผมที่ ได้ทำมาหลายๆปีว่าอีกหนึ่งวิธีนี้ก็ใช้งานได้ดีจริงนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนทักทายหรือว่าแนะนำได้นะครับ ยินดีน้อมรับแล้วก็ปรับแก้ ได้เลยนะครับเพื่อนเนาะ ก็เขาบอกว่า มันติดยาก ติดแล้วก็ไม่สวยนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับผมว่าอยากจะแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นหัวแร้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำยาประสานแล้วก็ตะกั่วเนาะอยากให้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่มาตรฐานหรือว่าเกรดดีพอสมควรนะครับเพื่อน แล้วก็มีบางท่านก็อาจจะเข้าใจผิดว่าไอตัวนี้จะเป็น ตัวทำความสะอาดของหัวแร้งที่จริงไม่ใช่นะครับเพื่อนเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะ บัดกรีให้มันติดง่ายก็หัวแร้งเราอาจจะร้อนไม่พอนะครับเพื่อนที่จะทำให้ตะกั่วละลายเร็วแบบ ไหลเข้ากับชิ้นงานเราได้เนาะ นี่นะครับเพื่อนๆผมได้เตรียมเส้นลวด และแผ่นนิกเกิล ไว้ได้แล้วครับเพื่อนๆจะมาบัดกรีให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่าสิ่งที่ผมใช้งานอยู่ประจำไม่ว่าจะเป็น บัดกรีสวิตช์ไฟแล้วก็ สายไฟหรืออะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่เราจะ DIY เนาะเพื่อนๆเนาะ สิ่งแรกนะครับเพื่อนๆน้ำยาอาจจะไม่ค่อยดีเนาะ ที่มันจะติดยากแต่ว่าผมเลือกก็เกรดดีพอสมควรนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นน้ำยาประสานนะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าจะมาทำความสะอาดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ คือหัวแร้งตัวนี้ย้ำว่าให้มันทำความสะอาดให้ดีนะครับ มันจะมี ลวดทองแดงที่คอยทำความสะอาดหรือว่ากระดาษเซ็ตนะครับเพื่อนเนาะ สิ่งที่ผมใช้ก็จะมีตัวเคลือบโดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆหัวแรงต้องให้ความสะอาดแล้วก็ห้ามเอาอะไรไปขัดไปขูดไปเจียหัวตัวนี้โดยเด็ดขาดนะครับเพื่อนมันจะมี สารเคลือบอยู่เนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปขัดไป ผลให้เหมือนในดินสอไม่ใช่นะครับเพื่อน แล้วก็ วิธีผมที่ ใช้เป็นประจำนะครับเพื่อนๆส่วนมากก็ถ้าจะต่อสายไฟเชื่อมบัดกรีกันเนี่ย นะครับเพื่อนผมก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเพื่อน เนี่ย เดี๋ยวจะลองให้ดูว่า ถ้าไม่ใส่น้ำยาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อน นะครับ มันก็จะติดยากนะครับเพื่อน แต่ถ้าเราจะให้มันติดดียิ่งขึ้นนะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับเพื่อน เอาพอดีพองามนะครับเพื่อน เราก็ ทำแบบนี้นะครับเพื่อน ก็ได้นะครับเพื่อนเนาะและจริงอยากจิ้มแบบนี้ก็ได้นะครับให้ละลายอยู่กับตัวนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนเห็นไหมครับ ตะกั่วก็จะวิ่งไหลเข้าไปกับ ลวดเลยทันทีเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับ ละลายหัวแรงก็ต้องให้ร้อนดีเลยนะครับเพื่อนเนาะ นะครับผมจะต่อกันให้อย่างง่ายเลยนะครับเพื่อน นี่ นะครับเพื่อน นะครับ นี่ครับเพื่อน กัดไหม โอ้โห กัดไหมเอ่ย นี่นะครับ ละลายเข้ากันดีเลยนะครับเพื่อน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเส้นลวดแบบนี้นะครับสายไฟแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนะครับเพื่อนน้ำยาก็ประมาณนี้น้ำยาประสานนะครับเพื่อน นี่ เนี่ย ดูนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ไหลเข้าไปเลยเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ปากจระเข้ ติดไว้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเหมือนเดิมครับเพื่อน เนี่ยเสียบเหมือนเดิมแล้วก็ นี้ นะครับ นี่ แล้วก็ จะมาต่อให้ดูอีกที นี่เลย นะครับ ง่ายได้เลยนะครับเพื่อนๆ กัดไหมเอ่ยเนี่ย โอ้ไม่โฟกัสนะครับเพื่อน นี่เห็นไหมครับเพื่อน อยู่อย่างสนิทเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นนิกเกิล ดูนะครับเพื่อน จิ้มเข้าไปอย่างนี้ แมป ตัวนี้จะเป็นน้ำยาประสานโดยเฉพาะ นะครับเพื่อน นี่เห็นไหมครับติดเลยนะครับ จิ้ม แล้วก็ แบบนี้เห็นไหมครับ ติดง่ายติดได้เลยนะครับเพื่อน นี่เห็นไหมครับดูนะครับเพื่อน นี่รอให้มันเย็นนะครับ แข็งตัว นี่ ติดง่ายติดได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมขอแนะนำนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ผมแค่มาถ่ายคลิปคร่าวๆนะครับ แต่ว่าเวลาผมเชื่อมหรือทำนานๆหลายๆชิ้นนะครับ เพื่อนผมจะมีพัดลม คอยดูดควันของตะกั่วหรือน้ำยาอะไรต่างๆนี่นะครับ ดูดออกไปให้ห่างจากไกลตัวเราเลยนะครับ เพื่อนเนาะเพราะว่าควันไอเหล่านี้พวกสารนี่ต่างๆ ไม่ส่งผลดีต่อร่างกายเราอยู่แล้วนะครับ เพื่อน <coughs> ถ้ามันเข้าทางปากทางจมูกแล้วเนาะมันอาจจะก่อสารต่างๆ เป็นมะเร็งได้เลยนะครับ เพื่อนเนาะก็พยายามให้มันดูดออกไปเดี๋ยวผมจะออกแบบพัดลมดูดควันตะกั่วตัวนี้ออกไปโดยเฉพาะนะครับเพื่อนโอเคเลยนะครับ เพื่อนตามนี้เลยนะครับ ชิ้นงานก็โอเคนะครับเพื่อนนี้ก็โอเค ตะกั่วที่ผมใช้ก็นี่เลยนะครับยี่ห้อนี้ก็ดีเลยนะครับละลายเร็วก็เข้าชิ้นงานตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาเคลือบตัวนี้นะครับหัวแรงตัวนี้ผมก็ใช้มาไม่ต่ำกว่า 2 ปีเลยนะครับ เพื่อนยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ก็ตัวนี้ก็ใช้มา 3 ปีมันต่ำนะครับ ไม่สูงก็เลยหาอะไรมาเสริมนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อนตัวนี้เนาะก็ซื้อตัวนี้มาครบชุดก็ถือว่าจบเลยนะครับ เพื่อนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นแว่นขยายนะครับ เพื่อนชิ้นงานเล็กๆเนาะที่ผมใช้ประจำก็จะมีตัวนี้ตัวดูดตะกั่วนะครับ เพื่อนก็คงจะรู้อยู่แล้วเนาะผมใช้แบบธรรมดานะครับต้องมีหัวแรงช่วย บางอันก็มีในตัวกดดูดเลยนะครับ เพื่อนนี่ครับนี่โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมเลยนะครับบ๊ายบาย